อีกหนึ่งความคืบหน้าเมื่อวานนี้ที่มีการไปให้ปากคำกับตำรวจก็คือเป็นเหยื่อที่รอดชีวิตหนึ่งเดียวในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี เปิดเผยนะคะถึงพฤติกรรมของแอมที่ก่อนหน้านี้มีการยืมเงินกันเป็นหลักแสน
ครับ
หลังจากนั้นตัวแอมเนี่ยส่งยามาให้กิน เป็นยาต้านโควิด -19 เนี่ยนะคะ จนเจ้าตัวมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกช็อกจนหัวใจหยุดเต้นที่บริเวณห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในตัวเมืองกาญจนบุรี แต่ท้ายที่สุดเธอคนนี้โชคดี เพราะว่านำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วแพทย์ทำการปั๊มหัวใจยื้อชีวิต จนสามารถรอดตายมาได้หวุดหวิด เธอก็คือนางการติมาวัย 36 ปี เมื่อวานนี้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี ให้ข้อมูลถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ผู้สื่อข่าวจริง ๆ แล้วพยายามที่จะสัมภาษณ์สอบถามนะคะ แต่ตัวเธอเองปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน บอกว่าขอให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนทีเดียว ในการให้ข้อมูลเมื่อวานนี้มีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรกาญจนบุรี พร้อมด้วยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี เข้าร่วมรับฟังข้อมูลแล้วก็สอบถามข้อมูลจากนางกติมาด้วยตัวเอง จากการสอบเบื้องต้นพบความเชื่อมโยงกับแอม ตัวนางสาวแอมเคยหยิบยืมเงิน 250,000 บาทจากการติมาค่ะ ก่อนที่จะมีการนำยาที่อ้างว่าเป็นยาต้านไวรัสโควิด มาให้นางการติมากิน จนเกิดอาการช็อกนะคะ หลังจากให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อวานนี้ไม่ได้ให้ข้อมูลอย่างเดียว เห็นบอกว่ามีการแจ้งความดำเนินคดีเพิ่มเติมกับแอม ในข้อหาพยายามฆ่าด้วยนะคะ
นี่นะฮะอันนี้ก็คือผู้ที่รอดชีวิตมาก็มีการเข้าไปแจ้งความ
ค่ะ
ดำเนินคดีนะฮะท่านผู้ชมฮะทีนี้มาดูอีกคนหนึ่งที่ก็เป็นผู้รอดชีวิตเหมือนกันเป็นผู้รอดชีวิตจากวงแชร์มรณะที่เขาเรียกกันเพราะว่าวงแชร์วงนี้มีผู้ที่ทยอยเสียชีวิตไปทีละคนทีละคนทีละคนเนี่ยแต่ก็ยังมีบางคนที่รอดชีวิตผู้สื่อข่าวของเราคุณอโนไทยสกุลทองครับได้โทรศัพท์ติดต่อไปหาผู้รอดชีวิตคนนี้ชื่อว่าคุณแต้วตอนนี้เธออยู่สุราษฎร์ธานีบอกว่ารู้จักแอมนะตั้งแต่
ค่ะ
20 กว่าปีก่อนเพราะว่าเคยคบหากับญาตินะฮะแอมเคยคบหากับญาติแล้วก็กลับมาเจอกันทางแชท Facebook คุยกันในฐานะที่ก็รู้จักกันมานานแอมเนี่ยชวนเล่นแชร์แล้วที่ตัดสินใจเล่นเพราะเห็นว่าวงนี้จบไวก็เลยลงชื่อเล่นไปเงินต้นหากเปียจะได้เงิน 100,000 จ่ายงวดละ 15,000 จ่ายไปแล้วงวดหนึ่งต่อมาแอมแจ้งว่าคนที่อยู่ในวงแชร์เนี้ยเสียชีวิตก็เลยต้องยุบวงตัวเองก็ทวงเงินทันทีแล้วก็มีเงินอีกก้อนหนึ่งที่แอมเอาไป 50,000 บาทในวันที่ชวนเล่นแชร์ด้วยกันแต่เงินก้อนนี้พอทวงแอมก็บอกว่าเงินอยู่ที่คนที่เสียชีวิตไปหลังจากนั้นตัวเองก็ทวงเงินมาตลอดจนได้คืนมาครบครับ
แรกเหรอคะ แล้วเรามีการส่งเงินกี่งวดแล้วอะคะ
ส่งไปงวดเดียวค่ะ ส่งไปงวดแรก15,000 บาทค่ะ7 งวดอะค่ะ จะได้งวดละ100,000อะค่ะงวดแรกเท้าได้ค่ะ
แล้วก็งวดที่สองเราได้ส่งไหม
งวดที่สองอะมันยังไม่ถึงอะบีมันมีปัญหาก่อน
อืม
เพราะว่าพี่แอมเนี่ยทักกลับมาบอกว่า แชร์วงเนี้ยมีปัญหานะพี่ขอยุบวงหนูก็เลยทวงถามว่าถ้าพี่ยุบวงพี่ก็ต้องคืนเงินหนูมานะเพราะว่างวดแรกพี่ก็ได้ไปค่ะเขาที่เขายุบวงเพราะว่ามีคนในวงอ่ะมันเสียชีวิตคนหนึ่งใช่ไหมคะก็คือแล้วพี่น้อยเสียชีวิตก็เลยต้องยุบวงนะแต่พอบอกว่ายุบวงเนี้ยหนูก็ทวงเงินคืนเลยนะคะทวงตอนนั้นเลย
แล้ว อ๋อ อืม
แต่พอวางสายเขาก็โอนให้เลยอะค่ะวันเดียวที่มาเสนอแชร์เขาเอาเงินมายืมเงินไป 50,000 นะคะ
อืม
ค่ะแล้วทีนี้เหมือนเขาก็บอกว่าคนที่ชื่อพี่น้อยเนี่ยก็เอาเงิน 50,000 นี้ไปด้วย
แล้ว 50,000 จนถึงอ๋อ
แล้วก็ทยอยคืนมาทีละหมื่นจนครบ 50,000 อะค่ะใช่
คือคุณแต้วเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้แอมก็จะชวนลงทุนตลอดนะครับบอกว่าหากมีเงินเอามาฝากทำกำไรได้ส่วนเหตุผลที่ทำให้แต้วไว้ใจก็เพราะว่าแอมดูน่าเชื่อถือเป็นถึงภรรยาตำรวจดูเป็นคนมีเงินแต่พอเจอกับข่าวที่เกิดขึ้นรู้สึกเลยว่าตัวเองเนี่ยโชคดีมากที่ไม่ได้เสียชีวิตแล้วก็ไม่เคยไปไหนกับแอมครับ
ประมาณใช่ค่ะเขามาชวนคุยช่วงโควิดอะค่ะว่าแบบถ้าอยู่บ้านเฉยๆอะไรเงี้ยถ้ามีเงินเก็บก็เอามาให้พี่ได้นะเดี๋ยวพี่ช่วยแบบบริหารให้มีกำไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมตอนนั้นเราสงสัยไหมคะว่าเอ๊ะเขาทำงานอะไรจะเอาไปบริหารอะไรอย่างเงี้ย
โปรไฟล์เขาดีค่ะ
อ๋อเราก็เลยไม่ได้ถามว่าเอาเงินไปทำอะไร
ไม่ได้เอะใจอะไรเพราะว่าเขาบอกว่า มันดีนะเดี๋ยวพี่แบบ เอาไปทำให้อะไรอย่างเงี้ยเราก็มั่นใจเขาเพราะว่าตอนนั้นเขาก็เป็นเมียตำรวจอยู่อะค่ะ
อืมคือเราไว้ใจเพราะว่าเขาโปรไฟล์ดีเป็นเมียตำรวจอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ได้ยินข่าวแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่
หนูก็แบบหนูแค่แปลกใจนะคะว่าทำไมคนในวงต้องแบบเสียชีวิตแบบเกือบทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูก็ว่าหนูก็โชคดีนะคะเพราะว่า หนูไม่รู้ว่าภัยมันแบบมันมาเงียบๆสมมติว่าถ้าหนูมีผลประโยชน์กับเขาเนี่ยถ้าเขาแบบเอาเงินอะไรมาให้หนูกินอะ
อืม
น้ำใจอะพี่มันก็ต้องรับไว้ถูกไหมคะ
อืม
แต่บอกงี้เลยนะฮะบอกว่าฝากบอกไปยังแอมขอให้ยอมรับกับความจริงในสิ่งที่ทำลงไปฮะ